ค่ะ อันนี้คือ ซ่อมต้นกล้านะคะ ต้นกล้าตาย ยังไม่มีหลังคา ไม่มีหลังคามุงมันตายก็เลยมาซ่อมใหม่นะคะ
ซ่อมต้นอะไรล่ะครับ
กวางตุ้งค่ะ ซ่อมกวางตุ้งนะคะ ซ่อมไปด้วยถอนหญ้าไปด้วยนะคะ ซ่อมด้วยถอนหญ้าด้วยค่ะ ถ้าไม่ถอน
สุดเลยว่ากวางตุ้งงามมากเลยนะ
ใช
สุดเลยว่าใช้อะไรพ่นนะครับ
่ ใช้น้ำหมักปลาข้นค่ะ
เอ๊ะฉีดแค่สามครั้งเองเนาะ
อาทิตย์ฉีดพ่นอาทิตย์ละสามครั้งเองค่ะ
ต้นงามมากเลยเนาะ
ใช่ ของดี ไม่ต้อง ของดีต้องบอกต่อนะคะ ใช้พ่นอาทิตย์ละสามครั้ง ไม่มีพิษต่อร่างกายนะคะ ไม่มีพิษต่อผู้บริโภค
ใบใบที่หักเอามาเอามาเด็ดดูหน่อยดิว่ามันกรอบขนาดไหน นู่น
กรอบมากเลยค่ะ ดูนิดหน่อยก็ไม่ได้ กรอบมาก กรอบมากเลยค่ะ กรอบมาก กรอบมากเลยนะคะ โดนนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ ต้องทำเบาๆค่ะ เพราะว่าใบมันกรอบมาก แล้วก็ถอนหญ้าไปด้วย ซ่อมไปด้วย ถ้าไม่ถอน หญ้าก็จะขึ้นยาว
สุดแล้วว่าปลูกได้กี่วันนี่กวางตุ้ง
กวางตุ้งนี่เหรอคะ
ไม่อันต้นที่โตแล้วปลูกได้ปลูกประมาณกี่วัน
ต้นที่โตแล้วน่ะเหรอคะ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่า
ปลูกสองอาทิตย์เองเหรอ
ใช่ประมาณสองอาทิตย์
ผักโขม หลังจากเราพ่น น้ำหมัก ปลา ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่ดูใบงามมากเลย งามมากเลย นี่คือการพ่นน้ำหมัก อ่า อี เอ็ม ใส่ปลา ปลาน้ำจืด หัวปลาพุงปลาก็ได้ เสร็จแล้วจะทำให้พืชผักงาม ใบใหญ่ ใบงาม เขียวขจี นี่ฉีดไปแค่ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ทำให้แตกยอดใบใหญ่ ใบอวบ ใบงาม ใบเขียว ขจี งามมากเลย ประโยชน์ของน้ำหมัก ที่มาพ่น ผัก จะทำให้ แตกยอดดี ใบงาม ใบใหญ่ ทำให้ได้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจ ทำให้ได้น้ำหนัก ว่าต้นใหญ่ ใบใหญ่ ใบอวบ นี่คือผักขมป๊อปอาย ทานแล้ว มีประโยชน์ต่อร่างกาย งามมากเลย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาด ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ